สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญปล้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเป็นเนื้อทองคำออกปีพ.ศ. 2518 จังหวัดนครปฐมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะครับผมราคาเนื้อต่างๆกับไลน์แอดเพื่อส่งรูปพระมาผมทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดหน้าผากท่านนะครับผมบริเวณมุมตรงกลางนะเห็นไหมครับจะมีเส้นลวดนะครับแนวขวางอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดหน้าผากนะครับผมมุมตรงกลางนะบริเวณตรงนี้นะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นลวดนะครับแนวขวางนะครับผมคมนูนขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อทองคำนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงปล้องอ้อยนะครับผมด้านในเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นแตกเฉียงลงมาบางๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงปล้องอ้อยนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะด้านในเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมเป็นก้อนใหญ่ๆลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเส้นแตกนะครับผมบางๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับผมลักษณะแบบนี้นะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดคางท่านนะครับผมตรงมุมตรงกลางนะเห็นไหมครับด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดยาวนะครับผมด้านล่างเนี่ยจะเป็นเส้นลวดสั้นกว่านะครับผมเป็นปลายแหลมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดคางท่านนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมเห็นไหมครับด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนะครับยาวนะครับผมเฉียงลงมาคมลักษณะแบบนี้นะด้านล่างเนี่ยจะเป็นเส้นลวดสั้นกว่านะครับผมเป็นปลายแหลมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีก้อนใหญ่ๆนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีก้อนใหญ่ๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะที่ผมชี้ให้ดูนะครับผมเห็นไหมครับจะเป็นก้อนใหญ่ๆลักษณะแบบนี้เส้นจีวรเนี่ยก็จะคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดคอท่านนะครับผมบริเวณตรงกลางนะบริเวณด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดโค้งยาวนะครับผมด้านล่างเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนะครับสั้นกว่านะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดคอท่านนะครับผมตรงมุมตรงกลางนะเห็นไหมครับด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดโค้งยาวนะครับผมด้านล่างเนี่ยจะเป็นขีดสั้นๆนะครับผมแนวเฉียงลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยจะเนินๆลักษณะแบบนี้นะแล้วปล้องอ้อยด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับตรงกลางฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นรอยเหนอะๆน้อยหน่อยนะครับผมจะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเส้นลวดกระจายกระจายเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมฝั่งขวาด้านบนเห็นไหมครับพื้นเนี่ยนะครับผมบริเวณตรงนี้จะตึงกว่ามุมฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระบริเวณใบหน้าองค์พระนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวหอหีบนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายตรงหัวเส้นลวดตัวหอหีบเนี่ยจะมีเส้นแตกอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงหัวเส้นลวดตัวหอหีบเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณด้านในเนี่ยจะเป็นร่องน้ำลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณตรงเส้นลวดเนี่ยจะเป็นปุ่มๆนะครับลอยขึ้นมาบนเส้นลวดอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงกลางเนี่ยด้านในเนี่ยจะเป็นร่องน้ำนะครับลึกลงไปนะครับผมแล้วตรงพื้นเส้นลวดเนี่ยจะเป็นปุ่มๆนะครับผมลอยขึ้นมาบนพื้นยันอีกทีหนึ่งนะครับผมเห็นไหมครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นร่องน้ำลึกลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะตรงปลายเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับคมๆนะครับผมขึ้นมาบนพื้นเหรียญอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมบนพื้นเหรียญคมๆลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะครับเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดคมๆลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวปอปานะครับผมด้านใต้เนี่ยจะมีขีดนะครับเล็กๆนะครับผมคมๆนะครับหลายๆเส้นอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวปอปาเนี่ยด้านใต้เนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดนะครับเล็กๆนะครับคมๆลักษณะแบบนี้หลายๆเส้นเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดเล็กๆคมๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวยอยักษ์นะครับผมบริเวณด้านใต้เส้นลวดตัวยอยักษ์เนี่ยจะมีขีดนะครับผมหลายๆขีดอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวยอยักษ์นะครับผมบริเวณตรงนี้นะด้านใต้เส้นลวดตัวยอยักษ์เนี่ยจะมีขีดนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมานะครับหลายๆขีดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเนินๆลักษณะแบบนี้นะครับเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดปุ่มๆนะครับผมลักษณะแบบนี้นะจะไม่เรียบตึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับมุมฝั่งขวามุมล่างนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมจะส่งรูปภาพมาเนี่ยส่งมาทางไลน์เนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปภาพมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะขอบลวดด้านนอกเห็นไหมครับก็จะเป็นปุ่มๆนะครับเนินๆลักษณะแบบนี้นะครับผมพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงนะครับผมเส้นลวดอักขระนะครับผมก็จะเป็นปุ่มๆนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเส้นลวดยันอีกทีหนึ่งนะเห็นไหมครับผมจะเป็นปุ่มๆลักษณะแบบนี้นะถ้าเป็นเนื้อพิเศษนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีรอยจานนะครับผมลักษณะแบบนี้นะครับรอยจานหลวงปู่เพิ่มเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางเส้นลวดอักขระเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นปุ่มๆลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตรงตัวตัดนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับผมตรงมุมนะครับเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยก็จะเป็นการตัดลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีรอยขัดแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมลักษณะการตัดนะครับผมให้ความสำคัญนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางมุมฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมเฉียงด้านล่างฝั่งขวานะครับผมเห็นไหมข้างเนี่ยจะมีรอยแต่งตะไบเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดนะครับแต่งตะไบเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยข้างลักษณะแบบนี้จะเป็นเนื้อทองคำนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางมุมล่างแล้วนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ